ภาพบุรุษและสุภาพสตรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องสอบสวนเชอร์ล็อกโฮม
สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะ พามากลับไปหาจุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับด้วยการ ที่มีบทสัมภาษณ์ของน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนแรกที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เคยเห็นเหตุการณ์นะครับ แล้วที่ผม ก็คือ ก็ก็สงสัยนะครับมันก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องนะก็คือแบบ เอ่อมันมืดแล้วเรือก็ค่อนข้างจะแล่นเร็วใช่ไหมครับแล้วเรือ speed boat นะครับไม่ใช่เรือหางยาวความเร็วของ speed boat นี่คือ มันเร็วใช้ได้เลยครับ แต่น้องก็บอกว่าเอ่ออะไรประมาณว่าหันมายิ้มแล้วเห็นฟันอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วที่ จุดสังเกตอย่างก็คือเรื่องเรือสองลำแล้วก็มี อาหรับอยู่ในเรืออีกลำหนึ่งผมไม่ไม่เข้า สงสัยว่าเป็นอาหรับหรือ Aban นะครับเพราะว่า ผมเห็นอยู่ประมาณสองคนอะไปป้วนเปี้ยนอยู่แถว โรงเชือดของไอ้ลากอะครับ อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นคนดูแลเรืออีกคนน่าจะเป็นคนขับรถคอยเอาเรือขึ้นเรือลงอะไรเงี้ยผมเห็นอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับก็เลยไม่ได้เอารูปเอ่อไอ Aban สองคนนั้นมานำเสนอ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า ตรงหัวเรือกันตกเตี้ยมากก็คือถ้าเราสังเกตครับ เรือไอ ไอพวกหาลากห้าตัวนั้นมันไม่มีที่กันตกนะครับ ที่กันตกเนี่ยน่าจะเป็นเรือของพี่ลากหรือเปล่า ทุกคน เคยได้ดูคลิปสังเกตนะครับจะเหมือนคล้ายๆว่ากันตกเป็นแบบ เอ่อรั้วสแตนเลสอะไรเงี้ยบริเวณหัวเรือของไอ้พี่ลากมันนะครับ ยังไงเราก็ มาลองฟังบทสัมภาษณ์ดูแล้วกันครับผมมีบทสัมภาษณ์แบบ ฉบับเต็มมาให้ฟังกัน คือทุกเรื่องอ่ะ เหมือนหนังนะครับถ้าเป็นไตรภาคกับภาคเอ่อภาคสามมันจะย้อนกลับมา เฉลยปมตั้งแต่เริ่มเหมือนเหมือนกัน ทุกภาคนะครับเหมือนไอเนี่ย Infernal Affairs ครับที่ หลิวหลิวเต๋อเว่ยกับไอ้นี่เปล่าเหลียงเฉาหัวเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ เอ่อไม่แน่ใจนะครับยังไงก็ลองไปฟังกันดูนะครับ อีกอย่างนะครับเรื่องเรือเสียงดังก็แปลก
ให้ข้อมูลตำรวจไม่เลย ที่โพสต์อะคือแค่ ปะผิวออร่ามากเขามา และทีเนี้ยด้วยความที่ไปบ่อยอะกูก็เบื่อกูก็ไม่จอยก็เลยแบบหันซ้ายหันขวามอง เรื่องมีอยู่ว่าฉันเนี่ยไปล่องเรือกินข้าวเพราะวันนี้แม่รับตำแหน่งใหม่ใช่ปะก็เลยไปล่องเรือก็ลาประจำปกติ และทีเนี้ยด้วยความที่ไปบ่อยอะกูก็เบื่อกูก็ไม่จอยก็เลยแบบหันซ้ายหันขวามองชาวบ้าน แล้วก็เห็นเรือยอชต์ไม่ใช่เรือยอชต์เรือ speed boat ทั้งหมดสองลำลำหนึ่งเออ เป็นเป็นอาหรับมาสองคนแล้วก็อีกลำหนึ่งน่าจะเป็นลำของคุณแตงโมเนี่ยก็คือมาทั้งหมดประมาณห้าหกคน แล้วฉันก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งคือชุดแบบเดรสสีชมพูใช่ปะผิวออร่ามากเขามากับเพื่อนๆแล้วก็ พอมันวนมาอีกทีนึงที่เจอเขาเนี่ยก็คือเขานั่งอยู่ตรงหัวเรือซึ่งหัวหรือท้ายสักอย่างก็ไม่ได้มองอ่ะเออซึ่งมันเป็นที่ที่ไม่มีหลังคาก็คือนั่งแบบ นั่งแบบจอยๆกับพื้นอะแล้วก็ขอบการตกคือมันต่ำฉันยังถามนะเลยว่ามันตกได้นะมันอันตรายนะมันดูจากทรงคือมันมันอันตรายมากมันเป็นจังหวะที่เขาแบบฟึบหมุนตัวพอดีแบบ มึงมันอันตรายจริงคือขอบการตกแบบแม่งต่ำอะตอนนั่งอยู่ก็คือมันแค่เอวเราต่อก็คือว่าพอหลังจากนั้นใช่ป่ะฉันก็เทียบฝั่งพอฉันเทียบฝั่งเนี่ยฉันก็เห็นเรือเขาอะ ซึ่งมันไม่ใช่เรือของที่ร้านที่ร้านมันจะมีแต่เรือลำที่ฉันนั่งแล้วฉันหันไปเอ้า speed boat เข้ามาทำไมวะคือเขามาเทียบข้างเรือฉันพอเขามาเทียบเสร็จปุ๊บมีพี่ผู้ชายคนนึงน่าจะเป็นตาเสื้อน้ำเงินที่ออกที่ออกข่าวอ่ะเพื่อนเขาอ่ะหันมามองแล้วก็คุยกับ คุยกับคนที่ดูแลบนเรือเราเหมือนจะขอขึ้นเรืออะไรสักอย่างแต่น้าเราบอกว่าเขาคงมาขอเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บจังหวะที่เขาคุยกันเนี่ยเราก็มองเข้าไปในเรือก็คือเห็นเดรสสีชมพูผิวออร่ามากจริงๆอันนี้ขอพูดอีกรอบคือเขามองมาที่ฉันแล้วเขาก็ยิ้มให้แล้วแบบ เย้คนนี้เขาเป็นใครเขาแบบ friendly มากสาวไม่รู้จักฉันแต่เขายิ้มยิ้มแบบฉันไม่เห็นหน้าแต่ฉันเห็นฟันเขาว่าเขายิ้มจริงๆคือแบบ อะไรวะแล้วกลับมาบ้านมาเจอข่าวกูยังไม่คิดเลยตอนแรกคิดว่าไม่ใช่ด้วยซ้ำแต่แบบ เหมือนใช่นักข่าวอมรินทร์มาสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้นี่คือสาเหตุที่อยู่ในรถทุกคนก็คือตื่นมาพร้อมกับคลิปล้านวิวนะคะอยากจะบอกว่าเราไม่ได้เห็นเขาตกน้ำเนาะเราเห็นตอนที่เรือเนี่ยมันก็อยู่รอบๆเราเนี่ยแหละแล้วเราก็ไม่ได้เล่าเป็นน้ำเข้าใจปะมีคนบอกไม่มีเนื้อเลยมือคือสาระแล้วกูเจอแค่เห็นว่าคนคนนี้ชุดสีชมพูที่เห็นเนี่ยมันนั่งอันตรายจริงๆซึ่งขอบกันตกกับมันสูงแบบนิดๆอะแค่เอวอะมึงคือแล้วจังหวะที่เห็นนะคือผู้หญิงคนนั้นหมุนตัวแล้วก็บอกแล้วว่าไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่เรือเนี่ยน่าจะเป็นลำเดียวกันแต่ผู้หญิงที่เห็นน่ะอาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เข้าใจปะจำได้แค่สีชมพูโอรสสีสีเป็นชมพูอ่อนๆนะคือภาพที่เห็นแกเข้าใจไหมว่าเรือฉันสูงกว่าเขาแล้วเขาอยู่ต่ำกว่าแล้วฉันอะเรือสูงไงพอแสงมันบังอะมันก็มืดก็เลยมองไม่เห็นแต่พี่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินอะคือเห็นชัดเลยแค่นั้น สาวเป็นอะไรกันอะทำไมต้องมีคอมเมนต์ว่าแบบฉันมั่วฉันตั๋วฉันตั๋วอย่างแกฉันก็เล่าตามที่เห็นแล้วฉันก็ไม่ได้เห็นเขาตกน้ำ นักข่าวหลายช่องแล้วที่โทรมาสัมภาษณ์ฉันจะโกหกทำไมวะแล้วจะบอกว่าฉันน่ะไม่ได้อยากแบบเกี่ยวข้องกับคดีหิวแสงอยากเป็นแบบให้ข้อมูลตำรวจไม่เลยที่โพสต์อะคือแค่แบบ เฮ้ยมึงผู้หญิงคนนี้แม่งนั่งอันตรายจริงว่ะถ้าใช่นี่คือน่าสงสารมากนะเพิ่งเจอกันแค่นี้อะไรอะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคือที่บอกว่าแบบคนเห็นตกทั้งคนจะไม่มีใครเห็นเลยเหรอมึงคือเสียงมันดังมากเสียงเครื่องเรือแม่งโคตรดังแล้วตรงที่เขานั่งอะถ้าสมมติมันเป็นภาพที่เราเห็นจริงนะตรงท้ายเรือคือเพื่อนก็จะหันหน้าไปข้างหน้าใช่ปะให้หน้ามันโต้ลมไม่งั้นแบบเนี้ยผมมันก็จะตีเข้าหน้าแกเข้าใจไหมเขาจะหงายแบบฟวบลงไปอะไม่มีใครเห็นหรอกมัน speed boat จริงแล้วเรือมันเร็วแล้วคลื่นแบบคลื่นแรงจนน่าตกอกตกใจเมื่อวานคือร้านที่เราไปเราไปบ่อยแล้วปกติอะเรือมันไม่ได้โคลงเคงขนาดนี้แต่เมื่อวานขนาดเราเป็นเรือใหญ่อะเรายังแบบเดินตักข้าวต้องหาที่เกาะเลยมันมันแบบเรือคลื่นมันแรงจริงเมื่อวานอะแล้วก็ที่เจอคือ ก่อนเหตุการณ์ที่เขาจะตก ห้ามใครไปโพสต์ว่าฉันเห็นเหตุการณ์ฉันเจอเขาก่อนที่เขาจะตกเขาจะไม่